สมัยพุทธกาลนะคะ ในกรุงราชคฤห์ก็จะมีเด็กน้อย2คนนะคะ ที่เป็นเพื่อนกันแล้วก็เล่นขลุบแข่งกัน ปรากฏว่าเด็กน้อยคนนึงนะคะ ก็นับถือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนที่จะ ทอดขลุบนะคะ ก็คือนึกถึงด้วยคำว่านะโมพุทธายะนะคะ แล้วก็อีกคนนึงเนี่ยจะนับถือ เดรัจฉีก็คือนักบวชนอกศาสนานะคะ ปรากฏว่าเวลาเล่นขลุบเนี่ยคนที่นึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยจะทอดขลุบชนะตลอดเลย เด็กคนที่นับถือเดรัจฉีเนี่ยก็เลยนึกในใจว่าการนึกถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นการดี ตนก็เลยนับถือบ้างนะคะ ปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่งค่ะ พ่อของเด็กเนี่ยพาไปเก็บฟืน ก็เอาเกวียนไปด้วยนะคะ แล้วก็มีโคใช่ไหมคะ ลากเกวียน แล้วปรากฏว่า ถึงระหว่างทางเนี่ย พ่อก็เลยให้โคเนี่ยพักกินหญ้าตามป่าช้าตรงนั้นนะคะ แล้วก็อยู่ๆนะคะ โคก็ วิ่งตามโคฝูงโคไปนะคะ แล้วก็พ่อก็เพิ่งรู้ว่าอุ๊ยโคหายไปไหนนะคะ ก็เลยไปตามหาโคที่ในเมืองนะคะ แล้วก็ไปตามหาโคจนเจอ พอพบค่ำเนี่ยประตูเมืองก็เลยปิดค่ะ ไม่สามารถออกนอกเมืองได้ ส่วนเด็กน้อยคนนั้นนะคะ ด้วยความที่ง่วงนอนก็เลยไปนอนที่ใต้ท้องเกวียน ปรากฏว่าในป่าช้าตรงนั้นนะคะ ก็จะมีอมนุษย์ด้วย ก็จะมียักษ์2ตนค่ะ ที่เป็นสัมมาทิฏฐิ แล้วก็เป็นมิจฉาทิฏฐิ ซึ่งยักษ์ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเนี่ยก็จะอยากกินเด็กเมื่อเห็นเด็กนะคะ ยักษ์ที่เป็นสัมมาทิฏฐิเนี่ยก็เลยห้ามไว้ว่าอย่าไปกินเด็ก แต่ว่ายักษ์สัมมาทิฏฐิเนี่ยก็ไม่ยอมฟังก็เลยไปลากเด็กออกมา เด็กด้วยความตกใจก็เลยอุทานขึ้นมาว่านะโมพุทธายะ ยักษ์ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเนี่ยได้ยินก็เลยรู้สึกกลัวเพราะว่าได้ยินชื่อของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ด้วยความเกรงกลัวเนาะด้วยอานุภาพของพระพุทธเจ้านะคะ หลังจากนั้นไม่นานนะคะ เด็ก แล้วก็พ่อแม่ได้มีโอกาสไปฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้เทศสอนนะคะว่า ผู้ใดที่ระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์และมีใจอยู่ในกายนะคะ แล้วก็มีความยินดีไม่ปองร้ายไม่เบียดเบียนนะคะ แล้วก็ ยินดีในการภาวนาเนี่ย บุคคลเหล่านั้นเป็นสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็เป็นบุคคลที่ตื่นอยู่ในกาลทุกเมื่อนะคะ ดังนั้นใครที่ นึกถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยนะคะ ก็ไม่ธรรมดาเลยนะคะเนาะด้วยอานุภาพของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยก็จะปกปักรักษาเราด้วยนะคะ หลังจากนั้น เด็กพ่อแม่นะคะ ได้ฟังธรรมนะคะ ทั้งสามได้ฟังธรรมเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าบรรลุเป็นพระโสดาบันนะคะ หลังจากนั้นทั้งสามคนก็ได้บวชนะคะ ใน ศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พอบวชเสร็จไม่นานก็สามารถที่จะบรรลุเป็นสามเณรอรหันต์และก็สามารถบรรลุเป็นพระอรหันต์ทั้งพ่อและแม่ด้วยนะคะเนี่ยเรื่องนี้ก็จบแล้วนะคะ ดังนั้นการที่เราได้นึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ว่าจะด้วยวิธีการไหนก็ตาม นึกถึงชื่อของท่านนะคะนะโมพุทธายะก็ได้ ส่วนยุ้ยก็จะภาวนาสัมมาอรหังนะคะ หรือว่าบางคนก็จะพุทโธนะคะ หรือว่าตั้งจิตไว้ในกายก็ได้เช่นกัน หรือว่าบางคนเนี่ยจะมีจิตไม่เบียดเบียนผู้ใด ก็มีการแผ่เมตตาเรื่อยๆ อย่างนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าบางคนมีจิตยินดีในการนั่งสมาธิทำจิตให้สงบ มีการภาวนา อย่างนี้ก็ทำให้จิตของเราตื่นในการทุกเมื่อ และก็เวลามีเหตุการณ์ต่างๆ เราก็สามารถที่จะปลอดภัยได้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ถ้าอยากจะฟังเรื่องราวดีๆจากยุ้ยอีก ก็สามารถกดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้กับทุกคนได้ฟังธรรมะกันนะคะ